สวัสดีค่ะ ไม้ค่ะ และมินเองค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Slingshot Talk Showcase Friday ค่ะ วันนี้คือวันที่เราจะเปลี่ยนทฤษฎีทั้งหมดที่เรียนมา ให้เป็นภาพจริงที่จับต้องได้ค่ะ เราจะมาเปิดกรุ โชว์ผลงานที่เราสร้างจาก Nano Banana พร้อมแจกและวิเคราะห์ prompt ให้ดูกันแบบจัดเต็มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราเลือกมา 3 ธุรกิจยอดฮิต มาเริ่มที่ธุรกิจแรกกันเลย เสื้อผ้าแฟชั่น
โจทย์ของเราคือ ร้านเสื้อผ้าเปิดใหม่ อยากได้นางแบบประจำร้านลุคเอเชีย เท่ๆ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะมิ้น
ผลลัพธ์คือ เราได้นางแบบ AI หน้าเดิมเป๊ะๆ แต่เปลี่ยนเสื้อผ้าได้หลายชุดเลยค่ะ และนี่คือ prompt ที่เราใช้สร้างภาพนี้ค่ะ Full body shot of a stylish 25-year-old Asian woman with a short bob haircut posing confidently on a minimal concrete street in Seoul. She is wearing a trendy oversized white t-shirt and blue jeans. Fashion photography, natural light, photorealistic. โหมิ้น แค่ prompt เดียว เราก็ได้brand ambassador เลยนะคะ ในมุมมองการสร้างแบรนด์ นี่คือการแก้ปัญหาเรื่อง brand identity ได้ตรงจุดมาก แล้วทำไม prompt นี้ถึง work คะ ที่มัน work ก็เพราะว่าเราสร้างบุคลิกค่ะพี่ไม้ เราไม่ได้แค่บอกว่า Asian woman แต่เราเจาะจงไปเลยว่า stylish short bob haircut และ posing confidently คำพวกนี้แหละค่ะที่สร้างตัวตนที่น่าจดจำ ไม่ใช่แค่สร้างคนขึ้นมาเฉยๆค่ะ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าอยากต่อยอดล่ะคะ มีเคล็ดลับอะไรเพิ่มไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ Pro-Tip ก็คือ ลองเปลี่ยนแค่กริยา หรืออารมณ์ใน prompt ดูค่ะ เช่นเปลี่ยนจาก posing confidently เป็น walking and laughing หรือ sitting and drinking coffee แค่นี้เราก็ได้ภาพแคมเปญใหม่ๆ ของนางแบบคนเดิม ในอิริยาบถที่ต่างกันแล้วค่ะ
สุดยอด มาต่อกันที่โจทย์ที่ 2 เลยค่ะ ร้านคาเฟ่กับภาพครัวซองที่เห็นแล้วต้องหิว
ภาพอาหารนี่ต้องเน้นรายละเอียดที่กระตุ้นประสาทสัมผัสเลยค่ะ มิ้นใช้ prompt ว่า A close-up shot of a golden brown, flaky croissant with steam gently rising, placed on a rustic wooden board. Food photography, warm morning light, extremely detailed.
ฟังแล้วยังรู้สึกอุ่นๆเลยค่ะ ทำไม keyword ใน prompt นี้ถึงทรงพลังคะ
เพราะมิ้นใช้คำที่เห็นภาพชัดมาก ๆ ค่ะพี่ไม้ golden brown สีน้ำตาลทอง flaky ที่เป็นชั้น ๆ กรอบ ๆ และหัวใจสำคัญที่สุดคือ with steam gently rising หรือมีควันกรุ่น ๆ ลอยขึ้นมา คำนี้คำเดียวทำให้สมองเรารู้สึกได้ถึงความสดใหม่ และความร้อนทันทีเลยค่ะ
เป็นจิตวิทยาการใช้คำเลยนะคะเนี่ย แล้วมีข้อควรระวังไหมคะสำหรับภาพอาหาร
Pro-Tip คือ less is more ค่ะ อย่าใส่ของประกอบฉากเยอะเกินไปจนแย่งซีนอาหารของเราค่ะ อย่างใน prompt นี้ มิ้นแค่ใส่ rustic wooden board เข้าไปก็พอแล้ว เพื่อให้ครัวซองของเราเป็นพระเอกของภาพอย่างแท้จริงค่ะ เยี่ยมมากค่ะ มาถึงโจทย์สุดท้าย แบรนด์สกินแคร์ที่ต้องการความ clean ความน่าเชื่อถือ โจทย์นี้ต้องเน้นความ minimal และแสงค่ะ Prompt ที่ใช้คือ a glass bottle of face serum with a dropper placed on a clean white marble surface with a single green leaf next to it. Commercial product photography, minimalist, soft natural window light. ภาพที่ได้ออกมาดูแพง และน่าเชื่อถือมากเลยนะคะ ช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าทำไม เพราะเราใช้การจับคู่ของสัญลักษณ์ค่ะพี่ไม้ Clean White Marble ให้ความรู้สึกหรูหรา สะอาด และ a single green leaf เป็นตัวแทนของความเป็นธรรมชาติและออร์แกนิกได้ดีที่สุด บวกกับ soft natural window light ที่ทำให้ภาพดูจริงใจ ไม่ปรุงแต่งค่ะ เป็นการสื่อสารคุณค่าของแบรนด์ ผ่านภาพได้อย่างแยบยลมากเลยค่ะ แล้วเราจะปรับเปลี่ยนอะไรได้อีกบ้างคะ Pro-Tip คือ ลองเปลี่ยนแค่พื้นผิวที่วางสินค้าดูค่ะ เช่น เปลี่ยนจาก white marble เป็น wet stone near a waterfall ก็จะให้ความรู้สึกสดชื่น เป็นธรรมชาติ หรือถ้าเปลี่ยนเป็น black silk fabric ก็จะให้ความรู้สึกหรูหราพรีเมียมไปอีกแบบเลยค่ะ โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ วันนี้เราได้ทั้ง prompt และเทคนิคการวิเคราะห์ไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะทุกคน และสำหรับวันพรุ่งนี้ พี่ท็อปจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้าง AI Brand Ambassador อย่างเป็นระบบ ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ พวกเราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ